สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีและมีสาระนะครับ วันนี้ในช่วงคุยกับหมอเราได้รับเกียรตินะครับ จากรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงรังสิมาวณิชภักดีเดชา จากภาควิชาตจวิทยานะครับ ที่จะมาพูดคุยกับเราในเรื่องของความสวยความงาม และก็สุขภาพผิวหน้าของเรานะครับว่า อาหารเสริมช่วยทำให้เราหน้าตึง ได้จริงหรือไม่ครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจอยากฟังนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่อาจารย์มานั่งอยู่ตรงนี้เพื่อตอบคำถามกับเรา วันนี้เชื่อได้ว่าท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยจะต้องตั้งตาตั้งใจแล้วก็ฟังที่เรากำลังจะคุยกันเพราะเป็นเรื่องของความสวยความงามที่สำคัญเป็นเรื่องของใบหน้าที่กำลังจะเต่งตึงและเปล่งปลั่งนะครับ
<laughs> ค่ะ
อาจารย์ครับเนี่ยตอนเนี้ยเขามีข่าวเกี่ยวกับกระแสต่างๆ มากมายในเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ดูแลความงาม โดยเฉพาะเรื่องของใบหน้าที่ทำให้ใบหน้าของเราดูอ่อนเยาว์สวยและเต่งตึงไม่ทราบว่าอาจารย์พอจะมีข้อมูลยังไงบ้างครับ
คืออย่างนี้เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าอาหารเสริมมันก็คืออาหารเสริม ไม่ใช่อาหารหลัก แล้วก็ไม่สามารถที่จะมาทดแทนอาหารหลักได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าคนเราเนี่ยรับประทานอาหารหลักอย่างเพียงพอแล้วจริงๆเราก็ไม่ต้องการอาหารเสริมถูกไหมคะ
ครับ
แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าอาหารเสริมหลายรูปแบบที่ โฆษณาว่ามีผลต่อผิว ซึ่งจริงๆเนี่ยก็มีบางอย่างที่ได้ผลบางอย่างที่ไม่ได้ผลค่ะ ในส่วนที่ได้ผลส่วนใหญ่มันก็มักจะเป็นพวกกลุ่มวิตามินที่เรา กินและมีความจำเป็นต้องใช้ โดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ต้านอนุมูลอิสระ พี่ขออนุญาตยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเช่น วิตามินซีอย่างเงี้ยค่ะ หรือวิตามินบางอย่างที่มีฤทธิ์ในการช่วยเรื่องผิวอย่างเช่นโคเอนไซม์ คิว สิบ อัลฟาไลโปอิกแอซิด กลุ่มพวกนี้มีผลต่อผิว แต่มักจะเป็นในแง่ของการช่วยต้านอนุมูลอิสระ เวลาเราโดนแดดอะไรอย่างเงี้ย ร่างกายเราก็เขาเรียกว่าไม่ได้เห็นว่ามันดำหรือมีจุดด่างดำเกิดขึ้นเร็วเกินไป ซึ่งพวกนี้ถ้าจะกินก็ต้องกินในขนาดที่พอเหมาะก็คือขนาดที่ค่อนข้างสูงค่ะ แต่ก็มีหลายๆอันเหมือนกันที่เอามาโฆษณากันเกินความเป็นจริงนะคะ ว่าโอ้โหกินแล้วเนี่ยน่าจะเด้งจะตึงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีริ้วรอย ไม่มีเหนียงอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นก็อาจจะ overclaim ไปสักนิดค่ะ
ใช่จริงด้วยอาจารย์เพราะจะบอกว่านักกระแสณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาหรือสื่อโซเชียลมีเดียมากมายเนี่ยเขากำลังมุ่งเน้นเกี่ยวกับตัวหนึ่งที่ตอนนี้ทุกคนที่บ้านอ่ะเขาสอบถามเข้ามาเยอะคือเรื่องของคอลลาเจนชนิดทานหรือเป็นแคปซูลเนี่ยว่ามันกินแล้วมันช่วยได้จริงหรือไม่อาจารย์ที่ทำให้ผิวพรรณเต่งตึงรวมถึงใบหน้าของเราด้วย
ค่ะจริงๆแล้วที่คอลลาเจนเนี่ยมาเป็นที่ที่ทุกคนพูดหรือนิยมพูดถึงกันเป็นเพราะอย่างนี้ค่ะคอลลาเจนเนี่ยจริงๆมันเป็นส่วนประกอบอันนึงของผิวหนังมันเป็นโปรตีนแบบหนึ่ง ซึ่งโปรตีนอันนี้มีอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผิวหนัง เวลาที่เราอายุมากๆขึ้นคอลลาเจนก็จะเสื่อมโทรมลงทำให้ผิวหนังเริ่มมีอาการแก่และหย่อนยานเอาอย่างนั้นนะคะ คราวนี้คนก็พยายามจะหาวิธีว่าเอ๊ะจะทำยังไงที่จะทำให้ผิวกลับมาดีเหมือนเดิมได้ ก็มีการเอาคอลลาเจนเนี่ยมาขายในรูปของอาหารเสริม โฆษณาว่าถ้ากินอันนี้เนี่ยแล้วมันจะไปบำรุงผิวโดยตรง ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่ายังไม่มีงานวิจัยอันใดที่สามารถที่จะ track ได้ว่าคอลลาเจนที่กินเข้าไปผ่านการย่อยไม่ผ่านการย่อยในกระเพาะ แล้วอันนี้จะวิ่งตรงไปที่ผิวหนังเลยอันนี้ยังไม่มี แต่ว่าถ้าลองคิดถึงหลักการทั่วไปเวลาที่เรากินโปรตีนธรรมดาเข้าไปในร่างกายกินไข่กินปลากินไก่อย่างเงี้ยเข้าไปเนี่ยร่างกายก็มีการย่อยจริงๆมันก็มีคอลลาเจนเกิดขึ้นนะคะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าทั้งหมดนี้จะต้องมาที่ผิวหนังมันก็ไปเขาเรียกว่าทำนุบำรุงส่วนต่างๆของร่างกายเราอย่างเท่าเทียมกันค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆจะบอกว่าการกินคอลลาเจนอันใดแล้วจะไปมีฤทธิ์ในการทุ่มเทเพื่อผิวหนังโดยตรงอันนี้พี่คิดว่ายังยังไม่มีค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดฟังอาจารย์คือสามารถเทียบเท่าได้ไหมครับว่าเรากินคอลลาเจนก็เท่ากับเหมือนเรากินโปรตีน
ถูกค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าการกินคอลลาเจนนี่มันแพงมากเกินไปเนาะเราก็กินไข่ดีไหมกินปลากินไก่ก็อย่างที่บอกตอนต้นนะคะถ้าเรากินอาหารหลักอย่างเพียงพอเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกินอาหารเสริม
โอเคครับอาจารย์อย่างนี้กินคอลลาเจนเท่ากับกินโปรตีนนะครับท่านผู้ชม
<laughs> ค่ะ
แต่ต้องมีคนถามอีกแน่นอนอาจารย์ว่าถ้าเกิดกินเท่ากับโปรตีนงั้นแล้วมันไปทั่วร่างกายมันไม่ได้ไปเจาะจงที่ใบหน้าหรือผิวหนังที่เราอยากต้องการเราเป็นรูปแบบของฉีดหรือเป็นทาได้ไหมเราจะได้สวยตรงตำแหน่งนั้นได้ผลทันที
ใช่แล้วค่ะ อ่า ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า เรามีโฆษณาทุกรูปแบบของคอลลาเจนเนาะทาก็มีฉีดก็มีกินก็มี
จริงครับ
ในแบบของการทาก่อนค่ะ เนื่องจากคอลลาเจนเนี่ยโมเลกุลมันใหญ่มากเวลาทาลงบนผิวหนังไปมันมักจะไม่ซึมจริงๆถ้าเราอยากจะได้ครีมอะไรที่ทาและซึมลงไปในผิวหนังได้เนี่ยตัวสารที่เราอยากจะให้เข้าไปต้องเล็กพอมันถึงจะเข้าไปได้ ในความเป็นจริงการทาครีมที่เป็นมอยเจอไรเซอร์โดยทั่วไป ก็มีฤทธิ์ที่ทำให้ผิวหนังดีอยู่แล้วโดยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคอลลาเจนเพราะจริงๆคอลลาเจนมันไม่สามารถซึมผ่านผิวหนังได้ สำหรับการฉีดนะคะจริงๆการฉีดเนี่ยต้องเล่าให้น้องจ๊อบฟังอย่างนี้ว่า เราเนี่ยสมัยก่อนฟิลเลอร์ที่ฉีดเข้าไปในร่างกายตั้งแต่สมัยแรกๆเลยเนี่ยคือเขาเอาคอลลาเจนมาฉีดกัน แต่สิ่งที่เราเจอก็คือพอมันเป็นโปรตีนปั๊บเนี่ยมันกระตุ้นให้เกิดการแพ้ได้ง่ายมากๆดังนั้นเนี่ยหลังๆความนิยมของการเอาคอลลาเจนมาฉีดในผิวคนเนี่ย ถึงเสื่อมไปแล้วจนกระทั่งเลิกไปในที่สุดตอนนี้ก็เลยใช้สารอื่นที่มีปฏิกิริยาต่อร่างกายน้อยแทนก็คือพวกกลุ่ม hyaluronic acid ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องฟิลเลอร์หรือเรื่องการฉีดในประเทศไทยเนี่ยถ้าพูดว่ามีการฉีดคอลลาเจนอันนี้ถือว่าผิดกฎหมายนะคะไม่มีการรับรองโดยองค์การอาหารและยาเพราะว่าฟิลเลอร์ทั้งหมดในประเทศเรายังเป็น hyaluronic acid แต่เพียงอย่างเดียวค่ะดังนั้นการทาก็ไม่แนะนำการฉีดก็ไม่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นก็เราจะบริโภคอะไรก็ตามก็ควรจะต้อง คำนึงถึงความปลอดภัยอันนี้ด้วยค่ะ
โอ้วันนี้ถือว่าได้สาระความรู้เด่นประเด็นเน้นๆเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพผิวหนังและโดยเฉพาะผิวหน้าของเราให้สวยงามแต่งตึงนะครับชอบมากที่อาจารย์บอกว่ายังไงก็ตามเราควรจะเน้นทานเรื่องของการทานอาหารที่ครบถ้วนเพราะ
ค่ะ
อาหารเสริมไม่สามารถทดแทนอาหารหลักได้นะครับเพราะฉะนั้นอยากฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าท่ามกลางกระแสโซเชียลที่มากมายที่มีความรู้หรือมีข้อมูลมากมายเนี่ยอยากให้คิดพิจารณาไตร่ตรองดีๆวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงรังสิมาวณิชภักดีเดชานะครับจากภาควิชาตจวิทยาอย่างมากครับที่มาให้สาระความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพของเราในวันนี้ขอบคุณนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
และท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะครับหลังจากที่เราได้สาระความรู้ดีๆแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพบกับช่วงนานาสาระน่ารู้กันนะครับ กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับเป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านที่ทางทีมงานเรานั้นจะรวบรวมคำถามที่ท่านผู้ชมได้สอบถามผ่านทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
ผมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ปัจจุบันเรียนมหาวิทยาลัย นอนค่อนข้างไม่เป็นเวลา เฉลี่ยวันละ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ผมมีปัญหาผมบางเนื่องจากร่วงมากครับ เคยผมหนามาก ไม่ได้บางแต่ต้นนะครับ ไปคลินิกแพทย์ผิวหนังแห่งหนึ่ง หมอบอกว่าผมบางกรรมพันธุ์ แม่ผมบางปู่หัวล้าน เขาให้กินยากับยาทาผมมาเบื้องต้น แต่ปัญหาคือผมยังร่วงเรื่อยๆ ตอนนี้เห็นศีรษะชัดเจนมาก อยากทราบว่ามีวิธีรักษาหรือชะลอไหมครับ อาจไม่ใช่วิธีถาวรก็ได้ครับ
แนะนำให้มาพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุอื่นเพิ่มเติมนะครับที่อาจจะกระตุ้นให้ผมร่วงเพิ่มขึ้นได้นอกเหนือจากภาวะผมบางจากกรรมพันธุ์โดยที่แพทย์จะทำการซักประวัติตรวจเพิ่มเติมรวมถึงส่งเจาะเลือดเพื่อหาสาเหตุอื่นๆเพิ่มเติมนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาตจวิทยาครับ
มีอาการปวดที่หูช่วงล่าง หมอให้ยาแก้ปวด ยาฆ่าเชื้อมาทาน เดือนต่อมามีอาการอีกไปหาหมอ หมอบอกเส้นประสาทที่เจ็ดติดเชื้อไวรัสขั้นรุนแรง ต้องให้สเตียรอยด์เพื่อรักษา แต่ก็ทานมาเข้าเดือนที่สองแล้ว ตัวบวมมาก น้ำหนักเพิ่มมาก แต่ตอนนี้อาการข้างเคียงคือมือชา ปวดหลัง ตาพร่า หมอบอกว่าหยุดยาแล้วจะดีขึ้นจริงหรือไม่คะ ตอนนี้ยาที่ทาน เพนิโซโลน วิตามิน บี หนึ่ง หก สิบสอง และกาบาเพนติน
ยากาบาเพนตินสามารถทานร่วมกับยาเพนิซิลลินและวิตามิน บี ได้นะครับแต่ยาเพนิซิลลินนั้นอาจมีผลข้างเคียงทำให้มีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นหรือมีภาวะตัวบวมร่วมด้วยได้แต่อาการจะค่อยๆหายไปเมื่อเราได้รับการหยุดยานะครับขอขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชครับ
มีติ่งออกมาจากทวารหนัก โดยติ่งนั้นไม่ได้เจ็บหรือปวด แต่หลังถ่ายบางครั้งจะคัน อยากทราบว่าควรทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เป็นไปมากกว่านี้ แล้วติ่งเนื้อที่ออกมาจากทวารหนักนั้นสาเหตุเกิดจากอะไร ก่อให้เกิดโรคอะไรไหมครับ
เบื้องต้นอาการดังกล่าวอาจเป็นได้สองแบบนะครับ อาจจะเป็นติ่งเนื้อบริเวณทวารหนัก หรืออาจจะเป็นริดสีดวงนะครับ แต่แนะนำว่าควรไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจร่างกาย ทำการวินิจฉัย จะได้รับการรักษาที่ถูกต้องตรงกับโรคนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ครับ
คุณยายป่วยมีอาการคล้ายเด็ก ทำอะไรเองไม่ได้ แขนข้างขวาก็ไม่ใช้งาน เดินช้า แล้วก็ชอบพูดตามเรา เช่นเราถามว่าทานข้าวหรือยัง ท่านก็จะถามเรากลับประโยคเดิม อยากทราบว่าท่านป่วยเป็นอะไรคะ แล้วจะรักษาอย่างไร
จากประวัติคาดว่าเป็นอาการทางสมองและระบบประสาทนะครับ ซึ่งคิดว่าจะต้องได้รับการตรวจและประเมินอย่างแม่นยำจากอายุรแพทย์หรือ แพทย์ทางระบบประสาท ซึ่งจะทำการตรวจร่างกายทางระบบประสาท และส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ส่วนในเรื่องของการรักษานะครับ ขึ้นกับสาเหตุที่วินิจฉัยได้ครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ครับ
ดิฉันอายุ สามสิบ ปี ทานยาคุมกำเนิดต่อเนื่องประมาณ สาม ปี หลังจากเลิกทานยาประจำเดือนมาปกติตรงทุกรอบ เจ็ด เดือน เข้าเดือนที่ แปด รอบเดือนมาช้าประมาณ สิบ วัน จากนั้นมากระปิบกระปอยทุกวัน ได้ไปพบแพทย์โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ขูดชิ้นเนื้อในมดลูกไปตรวจ และเจาะเลือดตรวจฮอร์โมน หมอแจ้งว่าไม่พบเซลล์ผิดปกติ และฮอร์โมนเป็นปกติ จึงไม่ให้ยาหรือฮอร์โมนใดๆมาทาน ให้รอ สาม เดือนและไปพบใหม่ ขอคำแนะนำว่าระหว่างนี้ควรปฏิบัติตัวอย่างไร ควรไปพบแพทย์ใหม่หรือไม่ หรือควรตรวจอะไรเพิ่มเติมหรือไม่คะ
ถ้าตรวจแล้วปกติก็น่าจะสบายใจได้นะครับ อาจจะเกิดจากภาวะอาการฮอร์โมนผิดปกติเล็กน้อย สามารถรอดูอาการได้ แต่ถ้าเกิดมีอาการเป็นอีกครั้ง ณ ตอนนั้นอาจจะต้องใช้ยา หรือแนะนำให้ไปพบปรึกษาแพทย์เพิ่มเติมครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาครับ ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ท่านผู้ชมได้สอบถามเข้ามากันในวันนี้ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดมีคำถามสุขภาพที่อยากจะสอบถาม สามารถส่งมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ศิริราชออนไลน์ ดอท เน็ต นะครับ ส่วนผมและทีมงานจะรีบเอาคำถามที่ท่านผู้ชมถามมานั้น ไปสอบถามกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญที่โรงพยาบาลศิริราช และนำคำตอบมาบอกท่านผู้ชมครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีและมีสาระ ทั้งนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ